ได้แล้ว
หน้าขาว
สวัสดีจ้า ยายปึ่งชาแนลพามากินข้าวเด้อจ้า เห็นแต่
นั่งหันน่ะนะ
เห็นยายปึ่งชาแนลนั่นเด้อ
เออ นั่งป่าผักกาดนั่นน่ะ
โอ้ คืออยู่ไกล เอ้ย บาย
เจ้าก็บ่มาส่วนนี้
มาเด้อพี่น้องเอฟซีทางใดบ่เห็น เพราะว่ามันเป็นกล้องหักบ่ได้ แกงเขียดน้อย อันผักพายขันจองพี่น้องผักน่ะ แล้วก็ผักกระโดน สายบัว หัวหอมแดง แล้วก็
จะกินแน่ละ แดดสิไล่ดอก
ผักกระถิน
กระถินอ่อน
บ่เป็นหยังดอก
เฝ้ากิน
ไล่บ่เป็นหยังนะ นี่ผักติ้วเด้อพี่น้อง ผักกระโดน
ซุปบัก
ข้าวปุ้น ซุปบักมี่ ห่อเมี่ยงมาที่นี่ นี่กล้องเขา เอากินยาวบัด
กินอยู่หั่นอยู่บ่
มาถึงเจ้า
ว่ากินเจ้าก่อน
เฒ่าเจ้าของสวนบ่มากินพี่น้อง
ของใดกินแล้วก็มา
มาถ่ายสวนเพิ่น เจ้าของอันบ่มีขี้ดินหลาย ปลูกมายิ้มมายี่ไว้นำหมู่นั่นล่ะ นี่แหละอัน
อยากบ่อยากก็กิน
แม่แดงนุ่มเนาะสิ อยากบ่อยากให้กิน <laughs> มากินข้าวปลาเท่านั้นจ้ะ
ข้าวปลาอีหลี
มาเด้อ มากินข้าวปลานำกันเด้อ เบิ่งหน่วยบักหอยแน่นว่าแม่นซ้ำอีหยังพุ่น
พ่ออี
ตัวใหญ่ๆ เนาะ
พ่ออีพรเขาไปเอาติ
แม่น เขาเจ้าไปเอาหมู่บ้าน ห่อเมี่ยง มาเด้อ คำบักใหญ่ บ่กินจะว่าไปหาบ่กินไหน
เอามากัดมัน
มาหักกับมึงก็ โอ้ย แซ่บแซ่บ ก็แจ่วก็บ่ดีดอก มันมักห่อ ปูน้อยนำกัน กินกับข้าว
เจ้าอันบ่กินอันนี้บ่เนี่ย
กินน้อยอยู่ กินกับผักนั่นล่ะ กินน้อยบ่กิน
เพราะว่า
บ่ขี้เดียดเด้ บ่ได้ขี้เดียด แต่ว่ามันบ่ได้กินโดนแล้ว แต่เป็นแม่ลูกอ่อนลูกพุ่นนะ ที่หลาน
เอ้า
พุ่น
กัดมันนี่ พุ่นน่ะ บ่เด็ดดอก บ่นอนอยู่
นอนวานให้คุย ขอโทษขออภัย มันกับปูดองเด้อพี่น้อง
ใช่ใช่ละบาน
อันนี้เขาหากินโลด พวกนี้น่ะ
มันดีบ่นะ
นี่แต่กระปูดำ
ไปก้นอีก
มึงมีกินบ่ มึงมีบ่นี่
มึงไปก้นอีกบ่
กินเด้อ
โอ้ มัน
ไปก้นบ่อันเก่าละเอียด
นั่นมันบดแล้วล่ะ
อันนี้ติ๋มมากินอ้อมเขียดน้อย
เอิ้นมันแม่
ผู้ใดสิไปเอิ้นโอ้ย
เอิ้นอยู่นี่ก็ได้ยินได้เตี้ยมากินแกงเขียดน้อยเลย
โอ้ยบ่มีแนวแหกปากได้เด่น
บ่
ทางแม่มันเขาขันไป
อยากอายเพิ่นเนาะ ลง YouTube เด้บ่แม่นเลี้ยวเด้ ขอโทษจ้า คุยกันโลเลโลเลจังไง
แล้วกินเรื่องคุยหลังจังมวน
มันแซ่บ
จังกินแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บเนาะ มันอยู่ก็แซ่บเฮ็ดร่วมกันคือกันแล้วก็ไหว
เออนั่น
แต่ว่าแม่แดงนี่เพิ่นนั่นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่อันนั้นแต่ว่าเพิ่นบ่หนักคือบ่พอดีพอดี
เขาบ่ใส่หลายตัว
อ่ะเห็นบ่เขาเฮ็ด
เพราะว่าจะกินหลายชูรสน่ะ
ใส่หลาย
ย่านหัวอกบ่เป็นหยัง
บ่แล้ว
มันหวานใส่หลายหลายมันหวาน
อยู่เฮือนนั่นบ่ตำเครื่องถ้วยกันถ้วยนี่บ่เอาไประว่างสองบวง
เทบุ่มบุ่มเลยเหรอพี่
เขาให้กินสมัยใหม่บ่สุดยอด
กินชูรสหลายหลายมันเป็นอีหยังหรอเขาว่าน่ะ
บ่
อยู่ในโทรศัพท์เขาก็บอกคือกัน
บ่
ที่กินหลายอันพวกเครื่องปรุงเนี่ยเขาว่าอย่าหนักหลายเขาว่า
มันสิมีนะเป็นเนี่ยเนาะ
ดูคุ
พวกที่เป็นเบาหวานนู่นนี่ละเสี่ยงเบาหวาน เขาว่าอย่ากินหลาย
แต่สิเกี่ยวกันเนาะ
บักเขียคือบ่
หวานเนาะ
บ่อยากบอกบักเขีย
แต่ว่าหมอเพิ่นก็มาเว้าเออหลายแนวมันบ่เบิดอันหมอเพิ่นว่าน่ะบ่มีผลเสียดอก ต่อสุขภาพดอกเขาว่า
เขาบอกแล้วหมอเขาเหรอเว้า
เขาบอกเลย
เขาบอกอยู่ในโทรศัพท์
คือกันน่ะที่มันแก่ก็บ่จักโทรศัพท์ก็ได้
เขาบ่คือกัน แต่ละหมอนเราคือกันเนาะ
เอาบ่คือกันนั่นหมอไฟบอกหวานก็ห่างแม่นบ่
พวกไตดีก็บ่เป็นหยังดอก พวกไตเสื่อมไตหยังน่ะ พวกเครื่องปรุงนะเขาว่าน่ะ ให้ลดลดน่ะนะ
แม่นอยู่บ่จักละ
รถแม่มล่ะแนวใดมันสิแซ่บโคใส่รถอีหลีนตัว
นั่นน่ะย่างไปเอิ้นหั่นน่ะ
โอ้ยกูขี้คร้าน
บ่
แม่สิตายแดด
แม่นมาหยังอยู่นี่
ตายแดดก่อนสิ
นั่งไปอดซ้อนมันเถอะ
กดโทรศัพท์เอาก็อยากให้กินก็ลืมเขาก็ว่าเขายากเนาะ
ผมว่าอยากมันก็มาโลดเสียง
เพิ่นขายของได้เหรอว่าหันอีนุชมา
อีโลกก็มา
เอ้ยนุชมาซื้อของตัว
อีนก
เขาก็เลยยากนุชบ่แม่นนกนุช
นี่น่ะ
มันมาซื้อของงานงานของ
ซื้อของนั่นซื้อหลายถึงเลย
จากก็คือเห็นโดนตูดอยู่ อีมันพวก
น้ำมันก็ไหลบ่แห้งดี คนยังเอา
อันแฟนเขามาแล้วบ่แม่นบ่ บ่แฟนเขามาแล้วบ่ มันมาซื้อเฮียงดื่มแน่บ่
แฟน
เห็นยืนโดนอยู่เด้อ เขาบ่ห่มมาแล้วแม่นบ่
อยู่ไส
ห่มมันล่มมาหั่น
อ้าวเด้อ
แต่สิมาก็บ่ห่มจมล่มบ่ไปเด้อ
บ่ไป
ผู้ใดล่ะย่างโค้ยโค้ยลัดลงไปห่มบ่ ล่มบ่
ล่ม ห่ม
บ่ ไปหากินล่ะ
มันก็ไปทางอื่นสิแม่นล้ม
มันมาแต่มื้อใด
ไปทางนี้ล่ะ
มามื้อเช้ามื้อวานนี่ล่ะ
บ้านผู้ใดวะ
โอ้ย แม่นแม่น ไปธุระเขา มาแล้ว
อีนุชก็เว้าอยู่ล่ะว่าใกล้สิมาแล้วย่า
เออ มาแล้ว เพราะว่า
มันเบิดอ้อยแล้ว
อ้อยบ่หลายคือทุกปีเขาเจ้าใช้รถ เด้อจ้า เอฟซีทั้งหลาย อเมริกาด้วยกัน สวิตเซอร์แลนด์ สเปน อังกฤษก็ได้ ค่ะ ลืมเอิ้น ลืมเขา <laughs> น้ำว่านี่เหรอ
มันอยู่บ่กะปูใหญ่
มันก็ เพราะว่าใส่รถ
เขาใส่รถน่ะซุมื้อ
ใส่รถตัดมันง่ายเด้
สำบาย
เรียบร้อย
จังใดสิได้ไป
การเรียบร้อย เขาเจ้าก็อัดพร้อม อัดใบอ้อย
แป๊บเป็นไงปึงดองมันเต็มดองเลย พุ้นน่ะ
เอาแมงเบิ่งที่เหลืองเออ
เหลืองอุ้ยหุยอยู่
ก็ยังว่าไปก้นหนานั่นเนาะ
เอิ้นให้กิน
ยายปึง
ย่างไอ้นี่คันโฮมเอา
ก็ยังว่ายายปึงไปก้นเนาะ ได้ตัวใหญ่ๆ ก้นไปหน้าค่อยหน่อย มันลง ก็เลยเฮ็ดเนี่ย
นะ
ถ้าเป็นมันก็
แล้วมันเหี่ยมาแต่ไสล่ะ มันหลาย มันเต้นไปทั่วทีป
เอาเก็บกระปุ้น แต่ว่าข่อยมานี่ยมผักบอกมันเหี่ย
เออ คนคือออกมากินข้าว
อันนี้กินไม่เห็นกินบ่มื้อนี้กินบ่สิใส่กับปูหลง
ก็สิไปจังซั่น
มันยังเออ น้อยไปแล้วก็สั่ง
มันเบิดติ
ว่าไปซื้อตอนนั้นน่ะ ก็อันไปก้นตอนนั้นน่ะ ตอนมันกำลังมัน
มันย่านมันว่าอีจิ๋มอยากแกงเขียดน้อย อีจิ๋มมันอยากแกงเขียดน้อย
บ่ จังว่าคนกินฮอดอาเพิ่น ย่านเห็นเขาขายของหั่นที่พ่อมันอยู่
อีเช้ามันออกไปใส่บาตรมา เอาใส่หยังพี่นางมันค่อยกินจะเปียกเลย
ว่าแม่นหยังดอก มันก็กินบ่เบิดอยู่แล้ว แต่ว่าหันอยากให้กินพร้อมกันนะมันแซ่บ มีหมู่เนาะ
มาบ่ล่ะ
บ่
มาบ่
บ่
เอิ้นเสียบัดยังซื่อ
มากินซะกินซะ
มันเฮ็ดหยัง
แมบอยู่หั่นล่ะ
มันบ่อยาก มันบ่หิว
ว่ากินซะกินซะ
มันกินข้าววังใดนั่น กินข้าววังกูสิลงมา ผัวเพิ่นตำอันปลาทูใส่บักม่วง มันก็บ่หิวซั่นตั่ว
แม่นอยู่ แต่เก่าของมันบ่อยากนะ
มันหิวหัวโคกๆ ล้น
มันสิเว้าหยอกลูก
ไปแล้วกูก็ขึ้นเมียเอาอีหยังนี่
คันมันว่าอย่างมันบ่ยาก
มันสิทันได้หิว
ไปนำแม่เลยเนี่ย มันบ่อยาก
มันคักเนาะ
มีแต่แนวกินดีๆ บ่อยากมา
เออ
พี่ซะละ
อ้วนดีติ น้ำก็บ่ไหลแฮงดี
เอา แต่ว่ามันไหล
ไหลอยู่ของบ่แฮง
มันไหลแฮงบ่ไหลคักต้องเจ้า เออ แล้วซั่นดอก ถ้าเจ้าเฮ็ดหยังเนาะ ไฟก็คือว่าเห็นเปิด
เขาเฮ็ดอยู่เรื่อย น้ำประปาน่ะมันบ่แล้วจักเทื่อ
ถ้าเจ้ายาก
มันไหลบ่สะดวก
แม่น แก้ไขหั้นแก้ไข
เออ เขาเฮ็ดอันอีหยังล่ะ อันเกี่ยวไปนำหลักเสาไฟฟ้าแหม เฮ็ดน้ำงอซองงอกไปแก่นั่นแก่นี่
อ้อมหอยใส่ใบขี้ตูด
เออ
ใส่ใบขี้ตูดหั่นบ่
ขี้ตูด เอาไปทุกที มันจังหอม
ใบอีเลิศสุดก็
ลาบงัวก็ใส่ ลาบงัวก็ใส่ใบขี้ตูด ถ้ากันมักผักเฮือนหลัง ใส่ขี้ตูด ผักไผ่ก็บ่ได้เอาใส่เนี่ย เอาอยู่ห้างเจ้าของ งามปานใด
มึงเอาปุ๋ยใส่บ่
บ่ได้ใส่หยัง
เอาปุ๋ยโห้ยๆ จักหยิบ
ก็สิบ่เอาห้อยนั่น เพราะว่าอันดินเพิ่นเอาลงนี่มีแต่ดินเผา
บ่
แลบ่นี่ เนี่ยจังซี่แหล้ว งาม
จังว่ามันงามอยู่จ้ะ
ซื้อนำพ่อใหญ่เสมตัว
ซื้อปลูกบ่
ฮะ
ซื้อปลูกบ่
บ่ นี่อันซื้ออันนี้ค่ะ ซื้ออันผักไผ่ ผักไผ่พันธุ์ใหญ่ มันก็เบิ่งเน็บอยู่ ซุมน้อยๆ ก็เอาลงอีกแล้ว เอาใส่ในอันนี้เดียวกันล่ะ ซุมน้อยๆ ก็ได้ อันมีแม่เป้งอยู่น่ะ บ่เอามาซื่อๆ แหละ มันเจ้าของบ่ได้ซื้อ เพิ่นซื้อ ใช่ เขาเจ้าอยาก เค็มเค็ม
หืม
เค็ม อันนี้อันนั้น ไม่เป็น
หัวไม่เป็นบ่ มันเค็ม
ไม่เป็นเค็ม
แหลดได้ดาบเลยเด่น
พอดีละ มันสิแล้ว
แหลด แหลด แหลดกำไร
เริ่มอิ่มแล้วแม่บัด
เบิด
เพราะว่าถึงคำใหญ่ ได้กินแต่บ่มีก็อิ่มคักแล้ว
คือยำได้คือก็ต้อง
มักกินจังซี่ตัว
มักมี
แต่แซ่บเขามีปึงพะนะ
เฮ็ดคำยังไงอะติ บัวน้อยหรือบัวศรีสะเกษ
ปลาปู จะไปให้อีกินจักคำหนึ่ง จักตัวปลาปู
แม่นหยัง
มีบ่
บ่เหลียวมันสิมีมาแต่ไส
สิแบ่งของจักตัว
เอาไว้กูจักตัวหนึ่งนี่เด้อ
อันก็แล้วแต่สิเอา
เอาตัวเดียวก็พอ
ตาสูเด้อ
กูสิเอาไปยำมื้อแลง
จะมาเบา จะมาเบา เอาไปจ้ำ
ก็แม่น จ้ำแล้วก็ยำน้ำ ยำบ่ได้ ค่อยยำเอา ค่อยกินเอา แต่แนวมัก
มักเด้อ เว้ากับเจ้าว่าสิไปก้น เขาบ่ได้ไปก้นจักเทื่อดอก ยาก
ไปก้นมาดองในสูสู้ไปได้
จักว่ายากหยังเด้อ ตื่นขึ้นมานะคะ ลูกบ่อยู่มันยาก อันนี้ลาเขาไปห้องบ่ได้นะ ยากโลดแดง
มันเมียเหรอบ่
บ่ มันมา มันฮอกก็มา เอาพี่น้องเอ้ย
กินนำกัน
คำใหญ่ๆ สิ
แซ่บคัก
มักไปสิล่ะ แต่ว่ามีผักเท่านี้
มักผักนี่มันก็มัก
มักผักเท่านี้ กินง่าย
ยำได้ก็พอกินอยู่แล้ว กูมันยำบ่ได้
เอ้า บ่ได้ผักไทยคือ
กินผักกระโดนมื้อเช้าคาคอกูแล้ว ยำบ่แหลก
ผักกระโดนนั่น เจ้าเด้อนั่นเด้อ มันเคี่ยนคาคอตายเด้อ
แล้ว
ฝาดติ
ทุบดีๆ ทุบซะก่อนเขาสิกินหมากมันน่ะ
บ่แม่นหมาก ใบนั่นละ
บ่ ใบก็ยำเอา
ร้อยเอา
อย่าไปหายำแท้ๆ เจ้าของแข้วบ่ดี โอ้ ตายแท้เด้อ มันแค้นเด้อ ผักกระโดนน่ะ
กลืนบ่ลงเด้ ผักกระโดนติ
เอา
กิน นั่นผักกาดอยู่ทางก้น ถอยไปเรื่อยไปนั่งเหงาผักกาดแล้ว
อากาศสิมุนกันสิ แซ่บอยู่ แต่นั้นแซ่บๆ นี่ล่ะ แต่ว่าอิ่มเลยบ่
ถึงบ่หรอ ข้าวอิ่มบ่
ลาพี่น้องทุกคน
กูอยากแต่ข้าวปุ้นล่ะ กูอยากยำกินเล่น
เจ้าก็นี่สมอง เต้ากินก็สิลาสมอง
คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ ชมใหม่ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่ง ชาแนลนี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ่ได้ใส่ฮอดทุกอันนั้นไหม
เออ
ใส่เหรอ